พระพฤหัสย้ายตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาถึง 23 ธันวาคม ปี 2568 จะเป็นยังไงกับคนลัคนาพฤษภก็มาฟังกันดูนะครับ ก่อนที่เราจะมาพยากรณ์กันนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์หนังสือโหราศาสตร์ไทยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะศึกษาโหราศาสตร์ไทยด้วยตัวเองนะครับ มีทั้งภาคพื้นฐาน ภาคคำนวณ และก็ภาคพยากรณ์ ในอนาคตนะครับ จะมีเปิดกลุ่มสอนวิชาโหราศาสตร์ด้วยตำราของอาจารย์อั้นโดยเฉพาะนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ณที่นี้ได้เลยนะครับ พระพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะของคนลัคนาพฤษภ ซึ่งสหัชชะเนี่ยให้ความหมายในเรื่องของเพื่อนสังคม connection marketing การค้าขาย เพราะฉะนั้นเรื่องของเพื่อนและ connection นะครับก็จะมีคนที่จริงใจเข้ามา อาจจะให้ความรู้ให้ประสบการณ์ แล้วก็เรื่องที่ดีๆนะครับ แต่ก็แค่ให้นะครับให้ในส่วนนั้นแต่ไม่ได้ให้อะไรที่เกี่ยวกับวัตถุ หรือว่าการอุปถัมภ์ทางด้านของการเงินนะครับ ได้แค่ความรู้จริงๆ เพราะว่าช่วงพฤศจิกถึงธันวาเนี่ยพระพฤหัสพักองศาให้ก็คือให้ได้เท่าที่ให้แต่ได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ ในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่การทำคอนเทนต์และการทำ marketing อะดี ได้เปรียบมากเลยนะสำหรับคนที่ทำอาชีพด้าน marketing เนี่ยหรือว่าคนที่ทำ content creator หรือไลฟ์จะเป็นช่วงที่ traffic เข้ามาเยอะพอสมควร ก็คือค้าขายดีนั่นแหละครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพฤศจิกถึงธันวาเนี่ยก็พักองศานะครับดีเนี่ยดีไม่สุด แต่จะดีสุดๆก็แค่เดือนตุลาช่วงเดียว แต่พอหลัง 24 ธันวาไปเนี่ยจะเป็นช่วงที่พระพฤหัสโคจรเข้าสู่เรือนการเงินอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นจังหวะที่อาจจะได้ค้นพบหรือไอเดียอะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะพัฒนาไอเดียในการหาเงินเนี่ยใหม่ๆในอนาคตในช่วงหลัง 24 ธันวานะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คนลัคนาพฤษภเนี่ยโชคดีนะครับ